น้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์น้ำพริกตาแดงๆอร่อยแรงพรีเมียมหอมปลากุเลาเน้นๆน้ำพริกตาแดงที่แท้น้ำพริกตาแดงที่ถูกต้องถึงเครื่องครบรสแซ่บสุดๆน้ำพริกตาแดงแม่เจ้าวอยซ์กระปุกละ249 บาทสั่งซื้อความแซ่บได้ที่ 021148114 หรือผ่านเว็บไซต์ voicetv.shop ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ
กรณีคุณหมอกฤตไทที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะก็มีการเมนชั่นถึง PM 2.5 หรือว่าฝุ่นพิษเนี่ยนะคะทำให้เป็นส่วนหนึ่งในการเกิด โรคมะเร็งแล้วก็เสียชีวิตไปซึ่งนายกเศรษฐามีการพูดถึงโพสต์ถึงเรื่องนี้แล้วคุณพ่อของหมอกฤตไทก็มีการมาคอมเมนต์ด้วยนะคะคุณพ่อของคุณหมอบอกว่าครอบครัวเราขอกราบขอบคุณในน้ำใจของท่านนายกด้วยจิตคารวะอย่างสูงครับในฐานะพ่อเราอยากให้ลูกมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีโอกาสเรียนรู้พัฒนาตนเองอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีเพื่อจะเติบโตเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาประเทศใช่ครับแม้ปัญหา PM 2.5 จะแก้ได้ไม่ง่ายนักแต่เราจะไม่ย่อท้อเราจะแล้วก็แฮชแท็กสู้ดิวะ เราจะร่วมมือป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเพื่อให้มีอากาศที่สะอาดให้เราและลูกได้ใช้หายใจร่วมกันขอกราบขอบคุณในความตั้งใจทำงานของท่านนายกและทีมงานอีกครั้งท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจและเป็นแนวร่วมแถวหน้าด้วยครับอันนี้เป็นคุณพ่อของคุณหมอนะคะที่มีการ คอมเมนต์
ค่ะแล้วนายกรัฐมนตรีนะคะคุณเศรษฐาก็ตอบ
ค่ะ
คุณพ่อของคุณหมอกฤตไทว่าขอบพระคุณครับผมเข้าใจหัวใจของพ่อที่อยากเห็นลูกเติบโตมีอนาคตที่ดีและทำประโยชน์ให้กับสังคมผมรับรู้ได้ถึงความสูญเสียครั้งนี้ขอแสดงความเสียใจและส่งพลังใจให้อีกครั้งหนึ่งครับหัวใจของพ่อที่มีต่อลูกและการสูญเสียในครั้งนี้จะเป็นสิ่งเตือนใจให้ผมผลักดันวาระการแก้ไขปัญหา PM 2.5 อย่างเต็มกำลังความสามารถของผมเพื่อลมหายใจของพวกเราลูกหลานของเราครับ
ซึ่งโพสต์ก่อนหน้านั้นก็คือยอมรับปฏิเสธไม่ได้ว่า PM 2.5 ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
ใช่ ก็คุณหมออยู่เชียงใหม่แล้วก็ไม่มีประวัติสูบบุหรี่ออกกำลังกายเป็นประจำแต่ใช้ชีวิตในเชียงใหม่ล่ะมีคนที่เชียงใหม่เป็นโรคทางเดินหายใจแล้วก็อัตราการเป็นมะเร็งเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ
เยอะมาก
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องเศร้าที่เกิดขึ้นแต่ว่าทำให้เราต้อง
แต่เราประทับใจ
concern กับเรื่องนี้ มากไปอีก
ในแง่ที่แบบคุณหมอกฤตไทอะช่วงที่ป่วยอะ คือไม่ได้ส่งพลังอ่อนแอให้ใครเลยอะคือแฮชแท็กสู้ดีวะมันมีพลังมากอะว่าคุณหมอปลุกให้เราสู้อะแล้วก็ ที่คนติดตามเพจอะค่ะเพราะรู้สึกว่าคุณหมอซึ่งป่วยอะแล้วแบบอยู่ใกล้กับเส้นความตายมากอะกลับสามารถส่งพลังงานดีๆแล้วก็ เตือนให้เรา รู้ถึงทุกเขาเรียกเวลาอันมีค่าหรือว่าที่เราตื่นขึ้นมาทุกๆเช้าแล้วเราชีวิตเราปกติอะ
อืม
คือคุณหมอก็มักจะมีข้อคิดนะให้เรารู้สึกขอบคุณนะที่ตื่นมาแล้วเราไม่เป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วพอคุณหมอจากไปแล้วเราได้อ่านข้อเขียนของคุณพ่อคุณหมออะแล้วมันก็เลยยิ่งทำให้เราเข้าใจว่า
อืม
โหครอบครัวเขาเป็นครอบครัวที่คิดถึงคนอื่นมากเลยนะอาจารย์วิโรจน์คือคุณพ่อไม่ได้มาคร่ำครวญเรื่องการจากไปของลูกอะแต่คุณพ่อกำลังคิดถึงคนอื่นๆในสังคม
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยว่าขอร่วมเป็นแนวหน้าในการที่จะ
อืม
ทำให้มีอากาศสะอาดสำหรับลูกหลานของเราอะคือเขาไม่ได้มานั่ง
ไม่ได้โทษใคร
ไม่ได้แล้วไม่นั่ง พูดเรื่องความสูญเสียของตัวเองอะแต่กำลังคิดถึงคนอื่นในสังคมแล้วเราก็มันทำให้เราเข้าใจว่าที่คุณหมอกฤตไทเขามีพลังงานแบบนี้ก็เพราะมีคุณพ่อแบบนี้
อืม
อยู่ในครอบครัวแบบนี้
อืมค่ะ
ค่ะ
มาถึงประเด็นด้านเศรษฐกิจนะคะเรื่องขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนา OECD เผยแพร่ผลการศึกษารายงานการสำรวจและประเมินสถานะเศรษฐกิจไทยฉบับที่ 2 โดยคาดการณ์ค่ะว่าเศรษฐกิจไทยในปี 67 นั้นจะโตได้ราว 3.6% โดยผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายศึกษาและเศรษฐศาสตร์ของ OECD นะคะดร.ลุยส์ เดเมโลแม้เศรษฐกิจไทยจะมีการเติบโตที่ต่ำกว่าศักยภาพมานานกว่า 9 ปีแต่ว่าการเปลี่ยนผ่านสู่รัฐบาลพลเรือนนั้นถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีต่อการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามในช่วง1ปีแรกรัฐบาลภายใต้การนำของนายกเศรษฐาจะต้องเจอกับความท้าทายหลายด้านทั้งจากภาวะเศรษฐกิจโลกที่เปราะบางยอดนักท่องเที่ยวจีนที่ไม่เป็นไปตามเป้ารวมถึงภาวะหนี้ครัวเรือนด้วยแล้วก็ ปัจจัยเชิงลบทั้งหมดนี้ทำให้มีโอกาสที่เศรษฐกิจของไทยตลอดปี 67 จะเติบโตได้เพียง 3.6%
นะฮะดร.หลุยนะครับยังบอกด้วยว่ารายงานของ OECD นะระบุนะครับหากรัฐบาลไทยสามารถปรับโครงสร้างเศรษฐกิจด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพทางการคลังและการดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ถูกจุดโดยการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกำลังซื้อภายในประเทศก็ยังพอมีโอกาสที่ไทยจะเติบโตได้สูงกว่า 3.6% นอกเหนือจากการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านกำลังซื้อภายในประเทศแล้วรายงานของ OECD ยังระบุนะครับว่าการฟื้นตัวของตลาดแรงงานการฟื้นตัวของภาคการส่งออกและภาคการท่องเที่ยวยังเป็นปัจจัยบวกที่จะช่วยหนุนให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจนั้นเติบโตได้อย่างมีนัยสำคัญตลอดปี 2567 นะฮะ อันนี้ TDRI ไม่ทราบ นะฮะว่า การกระตุ้นการบริโภคภายในพี่แขกมันเป็นเศรษฐศาสตร์แนวใหม่อะ เขาไม่คิดถึงเรื่องอื่นมากคือเขามีความรู้สึกว่าถ้าเรามองไปอีก
เออ
20 ปีข้างหน้าในขณะที่มันเกิดเขาเรียกว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 เนี่ย
อืม อืม
nature อย่างหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไอ้ global supply chain ที่การผลิตไปใช้แรงงานราคาถูกผลิตชิ้นส่วนตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นเราก็มาประกอบกันเนี่ย มันจะหดสั้นลงเพราะแต่ละประเทศเนี่ยมันสามารถหันไปใช้หุ่นยนต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยในการทดแทน
อืม ค่ะ
แรงงานราคาถูกได้เพราะฉะนั้นรัฐเนี่ยมันต้องหาวิธีการในการที่จะหา income ในรูปแบบใหม่และ income ในรูปแบบใหม่ก็คือการมีรายได้จากการบริโภค
อืม
ตัวอย่างชัดๆเลยเนี่ยที่มันมีการศึกษากันมากเนี่ยเขาถามว่าอย่างประเทศที่เป็นสวรรค์ภาษีเงี้ยพี่แขก ถามว่ามันไม่เก็บภาษีคนเอาเงินมาฝากแล้วมันได้ประโยชน์อะไร
อืม อืมอืม
เพราะว่าเขาไม่ได้เอาประโยชน์จากการที่เงินเข้าและออกจากเศรษฐกิจเขา แบบประเภทไปเก็บภาษีอะ
อืม
ใช่ไหมไป tax เงินที่เข้าไป
อืม
tax เงินที่ออกแต่สิ่งที่เขาคิดก็คือว่าถ้าเขาเปิดเสรีระบบการเงินเขามากขึ้นเท่าไหร่เงินมันไหลมาถูกเก็บไว้ในเศรษฐกิจเขามันเกิดการจ้างงานอะไร
อืม
แล้วการจ้างงานนั่นแหละ ก็คือการจ้างงานที่ไปเพิ่มมูลค่าของรายได้ต่อหัวต่อประชากรภายในประเทศแล้วรัฐก็อยู่ได้ด้วยการไปเก็บภาษีจากการบริโภคของเขาเรียกว่า
อืม อืม
High Net Worth Individual ที่ได้ประโยชน์จากนโยบายทางเศรษฐกิจคือตอนนี้เขาคิดอย่างนี้กันหมดแล้วอะ
TDI ยังไม่อัปเดตหรือเปล่า
คือผมว่าเขาอัปเดตแหละพี่แขกแต่ประเด็นก็คือว่าเผอิญเป็นรัฐบาลนี้ทำไงรัฐบาลที่มันเกี่ยวโยงกับคนชื่อทักษิณอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่อัปเดต
เอาอีกแล้วอ่ะ
หรือบางทีแบบพวกนี้มันเป็นเคนเซียนมันตายตั้งแต่ช่วงปี 1970 แล้วอะไรเงี้ย คือ ผมว่ามันมีอคติทันทีอ่ะ ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดเขาเรียกว่าการมองที่มันอาจจะละเลย โอ้โหหลากหลายยุทธศาสตร์ที่หลายๆรัฐทำเพื่อเอาตัวรอดอ่ะแล้วตัวเองก็กอดกับตำราอยู่ในขณะที่โลกของความเป็นจริงเขาดิ้นหาสารพัดวิธีแล้วนักการเมืองก็ไม่สามารถที่จะนั่งกอดตำราได้ไง
อืม ใช่
เขาก็ต้องไปดูว่าเฮ้ยมันมีวิธีการบริหารจัดการยังไงอย่างใครถามผมว่าคุณทักษิณใหม่ยังไงกับประชานิยมในยุคของคุณทักษิณไม่ใหม่นะฮะ ในยุคปี 2000 เนี่ยก่อนที่คุณทักษิณจะเข้าสู่อำนาจปลาย 90 จนถึงประมาณต้นปี 2000 เนี่ยมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าประชานิยมในลักษณะแบบนี้ในลาตินอเมริกาเพราะมันฟื้นจากเขาเรียกว่า lost decade
อืม
แล้วผู้นำยุคใหม่ๆที่เป็นประชาธิปไตยในลาตินอเมริกาสิ่งที่เขาทำคือเขากระตุ้นการบริโภคจากภายในจากระดับล่างอ่ะแล้วส่งมันขึ้นมาเป็นทอดๆแต่คุณทักษิณอาจจะไปไกลกว่านั้น
อืม ใช่
ก็คือพอผลักจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเสร็จผลักข้างบนให้ออกไปแข่งขันข้างนอกด้วย
เออ อืม
อันนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาไม่พอใจคุณทักษิณหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ว่า คือ นโยบายมันคือสิ่งที่เรียนรู้กันแบบนี้แหละแล้วมันจะต้องถูกใช้ให้เหมาะกับสถานการณ์ซึ่งอาจจะไม่ตรงเป๊ะตามตำรา
ซึ่งนักวิชาการหรือเทคโนแครตอะมีสิทธิ์ที่จะ skeptical กับสิ่งที่รัฐบาลทำนะคะ แต่ไม่มีสิทธิ์มา กรีดร้องว่าทำไมไม่เชื่อฉัน ทำไมไม่ทำตามที่ฉันบอกพี่แขกคิดว่าง่ายๆอย่างนี้เองใช่ไหมอาจารย์วิโรจน์คือ
อืม อืม
อืม
you มีสิทธิ์วิจารณ์ you มีสิทธิ์ skeptical you มีสิทธิ์สงสัย
ค่ะ
แต่ you ไม่มีสิทธิ์จะออกมากรีดร้องว่าฟังฉันและทำตามคำสั่งฉันเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยซึ่งเทคโนแครตไทยมีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้น
อืม
อืม
นะ
ต้องฟังฉัน
นักวิชาการน่ะจะให้นักศึกษามาเรียนครบตามเวลายังทำไม่ได้เลยแหมจะไปเรียกร้องอะไรกับรัฐบาล
ขณะเดียวกันนะคะคือเมื่อวานนี้กกร.เขามีการ ประเมินถึงสภาพเศรษฐกิจของไทยในปี 67 เช่นเดียวกันบอกว่าอาจจะขยายตัวอยู่ในช่วงร้อยละ 2.8 ถึง 3.3 และมีความเสี่ยงที่จะเติบโตได้น้อยกว่าร้อยละ 3 ซึ่งจะถือเป็นปีที่ 6 ติดต่อกันที่เศรษฐกิจไทยเติบโตต่ำกว่าร้อยละ 3 จากเศรษฐกิจโลกความเปราะบางในประเทศต่างๆนะคะซึ่งทางด้านของรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณรัฐเกล้าอินทวงศ์ก็ กล่าวถึงมติของกกร.นี้ข้อสรุปของกกร.นี้ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลนายกเศรษฐาเดินมาถูกทางแล้วในการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเพราะว่าที่ประชุมกกร.เขาบอกว่าการที่รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาความเปราะบางในประเทศโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนหนี้เสียในสินเชื่อรถยนต์ที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงปัญหาหนี้นอกระบบถือเป็นนโยบายที่ถูกต้องส่วนโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงิน 10,000 บาทนั้นที่ประชุมกกร.ก็บอกว่าหากรัฐบาลคุณเศรษฐาดำเนินการได้เต็มวงเงิน 500,000 ล้านก็จะช่วยหนุน GDP ให้ขยายตัวเพิ่มขึ้นอีกราวร้อยละ1ถึง
ค่ะ
1.5 ก็คือไปบวกกับที่กกร.นั้นประเมินนั่นเองนะคะ
นะฮะ
แปลว่า OECD กกรทุกหลายๆฝ่ายเขาเห็นตรงกันหมดว่าจำเป็นต้องกระตุ้นการบริโภคภายใน
ธรรมดาธรรมดาเพราะว่าคุณไปพึ่งปัจจัยภายนอกไม่ได้ไงแต่ทีนี้คุณเจอประเภทที่กลัวปัจจัยภายนอกเนี่ย ว่ามันจะเข้ามาไอ้นี่มากจนเกินไปงั้นเราไม่ควรทำอะไรเลยเนี่ยให้นั่งอยู่เฉยๆเนี่ย ตายนะครับ อย่าไปทำแบบนี้เดี๋ยวเงินไหลอย่าไปทำแบบนี้เดี๋ยวเขาลดเครดิต แล้วถ้าคุณไม่ทำอะไรเลยมันจะเกิดไหมสิ่งนั้นมันก็มีโอกาสเกิดอยู่ดีถูกไหม
เราเป็นลา อย่ามาเฆี่ยนตีให้ลาวิ่งเร็วเท่าม้ามันจะขาดใจตาย
อ๋อเราเป็นลา เดี๋ยวนะฮะ เราไม่ได้เป็นม้าป่วยเพราะว่าเจอพลนายพลหลายคนขี่พร้อมๆกันแหละฮะ
ขี่พร้อมๆกัน
ตอนนี้เขาไปแล้วก็ทิ้งปัญหาไว้เยอะเราก็ต้องแก้ปัญหาแล้ววิ่งต่อฮะ
จะอยู่เฉยๆไม่ได้
จะแปลงจากม้าเป็นลาไปสถิตอย่างนั้นไปทำไม
ไปทำไม ขณะเดียวกันนะคะมีความคืบหน้าเรื่องการกู้คำถามการกู้เงินถึงกฤษฎีกาคุณจุลพันธ์เนี่ยพูดถึงการส่งหนังสือขอความเห็นเกี่ยวกับการยกร่างพรบกู้เงิน 500,000 ล้านให้กับคณะกรรมการกฤษฎีกาก็คือเรื่องทำดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะคะได้ตรวจข้อคำถามเรียบร้อยแล้วและเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังก็น่าจะส่งหนังสือดังกล่าวถึงกฤษฎีกาแล้วส่วนกรณีที่รองนายกขออภัยค่ะคุณวิษณุคณะเครืองามคณะกรรมการกฤษฎีกาและอดีตรองนายก
ยังคิดถึง คุณพัชยายังคิดถึง
ติดปาก เสนอให้รัฐบาลส่งคำถาม2รอบรอบแรกควรถามว่าประเทศชาติมีวิกฤตหรือไม่แล้วค่อยส่งร่างกฎหมายไปรอบที่2เนี่ยคุณจุลพันธ์บอกว่าคณะกรรมการกฤษฎีกาไม่ได้มีหน้าที่ตีความเรื่องสถานการณ์หรือวิกฤตหนังสือคำถามที่ส่งถึงกฤษฎีกาครั้งนี้เป็นเพียงคำถามให้กฤษฎีกาช่วยตีความหน่อยมีเพียงหนึ่งคำถามเท่านั้นเรื่องกฎหมายค่ะซึ่งตอนนี้ยังเปิดเผยรายละเอียดไม่ได้
อ๋อลืมไปว่าตอนนี้คุณวิษณุเป็นคณะกรรมการ
ใช่
เป็น
กฤษฎีกา
ค่ะใช่ใช่ใช่
กฤษฎีกา
โอเค
แล้ว ผมพูดตรงๆนะ สิ่งที่อาจารย์วิษณุพูดเป็น good advice
อืม
ยังไงคะ
ก็คือให้ถามสองคำถาม ถามคำถามแรกก่อน ว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต
วิกฤตไหม
ถ้าบอกวิกฤตก็จบแต่ถ้าบอกไม่วิกฤต แล้วจะทำยังไง อย่าลืมนะเขาเป็นมากี่นายกและเขาก็ทำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
ไหนบอกว่ารองนายกวิษณุไม่มีบทบาทในการแนะนำอะไรอย่างไรที่ออกมาพูดแล้วนะ
นะ ก็น่าสนใจอยู่ผมมีความรู้สึกแกเหมือนเอาใจช่วยอะระดับหนึ่งอะ ทุกคนก็รู้อยู่
ค่ะ
นะ
ไปที่เรื่องเศรษฐกิจกันต่อค่ะคุณพูนพงษ์ นัยนาภากรผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและยุทธศาสตร์การค้าบอกว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในเดือนพฤศจิกายน 66 ลดลงร้อยละ 0.44 ถือเป็นการลดลงของเงินเฟ้อติดต่อกันเป็นเดือนที่ 2 นะคะแล้วก็บอกว่าอัตราเงินเฟ้อของไทยยังแตะระดับต่ำสุดในรอบ 33 เดือนสาเหตุสำคัญเกิดจากผลของมาตรการรัฐบาลคุณเศรษฐาด้านพลังงานที่ทำให้สินค้าในกลุ่มพลังงานปรับราคาลดลงโดยเฉพาะน้ำมันในกลุ่มดีเซลและโซฮอล์9แก๊สโซฮอล์91 นอกจากนี้เนื้อหมูไก่สดและน้ำมันพืชหลังจากรัฐบาลชุดนี้เข้ามาบริหารประเทศก็มีราคาต่ำกว่าปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
นะฮะแล้วก็อัตราเงินเฟ้อของไทยนะครับเมื่อเทียบกับต่างประเทศเนี่ยพบว่าต่ำที่สุด 8 นะฮะอันดับ 8 จาก 135 เขตเศรษฐกิจที่ประกาศตัวเลขเงินเฟ้ออัตราเงินเฟ้อของไทยยังคงต่ำที่สุดในกลุ่มอาเซียนจาก 7 ประเทศที่ประกาศตัวเลขก็คือลาวฟิลิปปินส์สิงคโปร์เวียดนามอินโดนีเซียและมาเลเซียอย่างไรก็ตามนะครับผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายยุทธศาสตร์การค้าบอกว่ายังมีสินค้าหลายรายการที่มีราคาสูงขึ้นและนโยบายยังแก้ปัญหาที่ให้ราคาถูกลงไม่ได้คือค่าโดยสารเครื่องบินนะครับค่ารถรับส่งนักเรียนนะครับ เครื่องแบบนักเรียนนะฮะแป้งทาผิวกายยาสีฟันอาหารสัตว์เหล้าและเบียร์เป็นต้นขณะที่แนวโน้มนะครับอัตราเงินเฟ้อทั่วไปเดือนธันวาคม 66 มีแนวโน้มลดลง นะครับจากช่วงเดือน ที่ผ่านมานะฮะกระทรวงพาณิชย์ยังคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของปี 66 จะอยู่ที่ระหว่างร้อยละ 1 ถึงร้อยละ 1.7 นะครับส่วนอัตราเงินเฟ้อทั่วไปปี 67 จะอยู่ที่ติดลบ 3 ถึงติดลบ 1.7 นะครับผมสำหรับผมเนี่ย โอเคมองเรื่องค่าครองชีพมันก็เป็นตัวมาตรวัดเงินเฟ้อได้เช่นเดียวกันแต่ในสำหรับผมนะในความรู้สึกของผมนะ มันฝืดแล้วอ่ะ
ใช่
มันหดตัวคือคุณไปคุมมันเนี่ย
เห็นด้วย
นะฮะในเรื่องค่าครองชีพทุกคนได้ประโยชน์หมดผมพูดตรงแต่ในอีกด้านหนึ่งที่มันหดและทำให้มันไม่เฟ้อและเริ่มฝืดเนี่ยคืออัตราดอกเบี้ยที่สูงเกินไป
อืม
ไม่ใช่อัตราดอกเบี้ย เขาเรียกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ประกาศแล้วเนาะว่าเราเมื่อเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆแต่คุณต้องไปดูอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ ของธนาคารพาณิชย์ต่างๆเนี่ยมันสูงมากแล้วมันไม่ได้แค่ทำให้ คนที่จะเข้าสู่ระบบการกู้เงินเข้าไม่ได้ ง่ายนักเนี่ยนะฮะไอ้คนที่เคยจ่ายได้ดีอยู่แล้วเนี่ยก็มีภาระที่ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกมหาศาลคุณลองคิดดูเศรษฐกิจต่ำขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
เติบโตช้าในขณะที่อยู่ดีๆต้นทุนดอกเบี้ยคุณก็เพิ่มสูงขึ้นและเราก็พูดกันอยู่ตลอดนี้ว่ามันควรจะมีเงินเฟ้ออ่อนๆอยู่ตลอดเวลาเพื่อกระตุ้นใช่ไหมครับการบริโภคการใช้จ่ายการลงทุนเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
อืม อืมอืม
คนที่ควบคุมประเด็นเรื่องการเงินเนี่ย ขึ้นดอกเบี้ยไม่แคร์โลกอะไรทั้งนั้นน่ะเพราะไม่ต้องการที่เงินไหลออกไม่ได้สนใจอะไรในประเทศนี้เลยนะพี่แขกผมบอกไว้เลย
อืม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 
ในขณะที่พวกฝ่ายการคลังเนี่ยก็ทำได้อย่างเดียวคือไปลดค่าครองชีพต่าง
ค่ะ
ซึ่งมันสู้ไม่ได้
ๆมันสู้ไม่ได้มันสู้กับไอ้อัตราดอกเบี้ยแพงมโหฬารมโหระทึกนี่ไม่ได้ ขอความกรุณาพวกแบงก์ชาติช่วยออกมาด้วย
แต่วันนี้
รับผิดชอบด้วย
มีหลายเสียงมากนะอาจารย์วิโรจน์เริ่มบอกว่าอยู่ไม่ได้แล้วรัฐบาลจะต้องพยายามกดดันแบงก์ชาติให้ลดดอกเบี้ยเพราะอนาคตที่รอเราอยู่ข้างหน้าด้วยอัตราดอกเบี้ยนี้
นะ
อัตราเงินเฟ้อของเราไม่สอดคล้องกับโลกแห่งความเป็นจริงและไม่สอดคล้องกับโลกใบนี้ทั้งใบด้วย
ใช่ ใช่
เราฝืนมากอ่ะ
รออย่างเดียวตอนนี้รอถ้าอเมริกาพี่ใหญ่ลดเดี๋ยวเราก็จะได้ลดตาม
เออ
อืม
รอจังหวะนั่นแหละ บอกแล้วไงว่า คุณ balance ดีๆว่าเวลาคุณทำอะไรเนี่ยคุณทำเพื่อ 50,000 คนที่มีบัญชีถือหุ้นอยู่5 ล้านคน ที่ลงทุนอยู่ในระบบไทยเศรษฐกิจไทยหรือ
อืม
คุณจะคิดถึง โอกาสของคนเกือบ70 ล้านคนในประเทศนี้อันไหนมันมาก่อนอันไหนมันมาหลัง
ใช่ เพราะอัตราเงินเฟ้อที่ต่ำอย่างเนี้ยมันไม่ตั้งอยู่บนฐานของความเป็นจริงเลยอ่ะเออ
แล้วก็ ใช่ไหมผมพูดตรงๆว่าผมคิดว่าผม valid นะผมไปคุยกับนักเศรษฐศาสตร์หลายคนหลายคนเขาบอกว่า
ค่ะ
เห็นด้วยกับที่อาจารย์พูดแต่แบงก์ชาติเขาไม่เคยยอมรับนี่
อืม
แต่ทุกคนก็รู้ว่าเป็นแบบนี้ โอ้แค่วันนั้นอาจารย์สุชาติมาแกยังพูดเลย ว่าวิธีการ แกพูดเลยอะว่าแบบจริงๆแล้วตัวที่ทำให้เศรษฐกิจไทยพังเนี่ย ไม่ใช่เรื่องนโยบายอะไรมากนะพี่แขกมันคือเรื่องนโยบายการเงิน
อืม
ที่ต้องบอกว่าเงินบาทไทยต้องแข็ง
อืม
และนั่นคือจุดต้นเหตุของความพังพินาศจนมาถึงวันนี้แกบอกว่าถ้าธนาคารแห่งประเทศไทยยังคง
ค่ะ
ถือเคล็ดนี้อยู่แกบอกขอให้เทวดามาบริหารก็จะบริหารไม่ได้
อืม
อืม
ค่ะ
เนี่ยแหละดอกเบี้ยแพงก็เงินแข็ง
อ่ะยัง
แต่คนไม่ด่าแบงค์ชาตินะคนด่ารัฐบาล
เพราะคนไม่เก็ตไงพี่แขกบอกแล้วไงพวกนี้เขาแอบไปอยู่ในม่านของความเป็นเทคโนแครตถูกไหมฮะแล้วก็ถูกปกป้องด้วยกฎหมายว่า
ใช่
ข้าพเจ้าเนี่ยเป็นพวกที่ใช้ตัวเลขทางเศรษฐศาสตร์นะพวกเรามีเหตุมีผลนะ
อืม
แล้วก็จากวิกฤตเศรษฐกิจที่ขอโทษนะครับพวกท่านนั่นแหละทำพังเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็มีกฎหมายมาช่วยคุณตั้งแต่ยุค IMF ว่าไม่ควรให้เกิด crony capitalism โดยให้การเมืองมาแทรกแซงคุณไม่ได้ ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะ แต่ในประเทศอื่นๆก็เป็นนะพี่แขกแต่ผมไม่เคยเห็นโทษนะฮะคนที่ควบคุมบริหารจัดการการเงินของประเทศเนี่ยกลางขนาดนี้
อืม
เรามีเพื่อนอยู่ในแบงก์ชาติในอังกฤษเนี่ยเขาบอกถ้าเกิดปัญหาแบบนี้เขาต้องนั่งคุยกับรัฐบาล ไม่ใช่เขาออกมาวิจารณ์รัฐบาลนั่นคือโคตรจะผิดมารยาทเลย และประเทศนี้มีปัญหาตลอด ประเทศอื่นน่ะถ้าพัฒนาแล้วคุณเคยเห็นนายพลออกมาวิจารณ์การเมืองไหมล่ะ ไม่มีในอังกฤษมีอยู่คนหนึ่งไม่นานวันนี้ก็โดนเด้งเรียบร้อย คือเขาไม่ทำกันนะแต่บ้านเราก็ทำและข้าราชการก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย
ใหญ่โต
ใหญ่โตใช่ไหมเป็นเทวดาไม่เป็นคนไม่มีผลประโยชน์ อะไรต่อมีอะไรต่างๆนะใครเห็นเงินเดือนพวกบรรดากรรมการในแบงก์ชาติแล้วจะรู้สึกฮะว่าเขาไม่เป็นเดือดเป็นร้อนเพราะอะไร
ค่ะ
ค่ะแต่ประชาชนก็จะเข้าใจว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเป็นหน้าที่ของกระทรวงการคลังในการ
ใช่ไหม
manage อะไรพวกนี้ค่ะ
ส่วนหนึ่งอะใช่นะฮะแต่ทุกวันนี้ที่เป็นปัญหาเนี่ยมันพ้นมือของศักยภาพทางการคลังที่จะ
ที่จะ
ทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วถ้าเศรษฐกิจ
ทำได้แล้ว
อืม
ไม่โต
ใช่
แต่สิ่งที่จะช่วยให้เศรษฐกิจบางอย่างโตได้คือนโยบายการเงินบางส่วนต้องผ่อนคลายลงมันถึงจะช่วยกันได้
อืม
ค่ะแต่รัฐบาลก็ยังเดินหน้าในเรื่องของการแก้หนี้นอกระบบนะคะ ขณะเดียวกันก็แก้หนี้นอกระบบให้กับเกษตรกรผ่านทางธกส.ด้วยคุณฉัตรชัยสิริไลผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรเปิดเผยความคืบหน้าการแก้หนี้นอกระบบผ่านโครงการมีหนี้นอกบอกธกส.ที่เปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่มิถุนายน
อืม ค่ะ
66 ที่ผ่านมาก็พบว่ามีเกษตรกรลงทะเบียนกว่า 37,000 คนนะคะจากนี้ธกส.ก็จะเข้าไปเจรจากับเจ้าหนี้เพื่อตกลงยอดหนี้สุดท้ายก่อนโอนมาเป็นหนี้ของธกส.ควบคู่กับการปล่อยสินเชื่อเสริมสภาพคล่องค่ะผู้จัดการธกส.ย้ำว่าการแก้หนี้นอกระบบครั้งนี้ต่างกับโครงการที่ผ่านมาเพราะไม่กำหนดวงเงินโดยการแก้หนี้นอกระบบของธกส.ดำเนินการต่อเนื่อง10โครงการช่วง10ปีมีผู้ร่วมโครงการ 678,000 รายวงเงินกว่า 30,000 ล้านบาทนะคะส่วนความคืบหน้ามาตรการพักหนี้รายย่อยมีเกษตรกรเข้าเกณฑ์ได้รับสิทธิ์2ล้านกว่ารายมีผู้ยื่นขอสอบทานสิทธิ์แล้ว1,600,000 ราย หรือมีสัดส่วนกว่า 70% ของผู้ที่มีสิทธิ์ทั้งหมดมากกว่าที่คาดการไว้ ตอนนั้นคาดการไว้ 65 นะคะ
ค่ะ
65%
นะขณะเดียวกันนะครับธกส.ก็คาดการณ์ว่าอีก5เดือนเนี่ยราคาข้าวเปลือกจะปรับตัวดีขึ้นหลังทยอยออกมาตรการพยุงราคา นะครับผ่านสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกกว่า 44,000 ล้านบาทนะครับและสนับสนุนเงินช่วยเหลือค่าฝากค่ารักษาคุณภาพข้าวเปลือกอีกตันละ 1,500 บาทคุณฉัตรชัยสิริไลนะผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ บ้านหัวหนองนะครับตำบลที่อำเภอเกษตรวิสัยนะฮะจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อติดตามนะครับการดำเนินมาตรการรักษาเสถียรภาพข้าวเปลือกนะครับปี 6667 ตามนโยบายรัฐบาลโดยปัจจุบันธกส.ได้จ่ายสินเชื่อนะครับชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี ปีการผลิต 66/67 ราว303ล้านบาทสินเชื่อเพื่อรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยสถาบันเกษตรกรนะครับ ปีการผลิต 66-67 กว่า877ล้านบาทและคาดว่าจะพยุงราคาข้าวได้ กว่าร้อยละ 30ของการผลิตนะครับข้าวนาปี 66/67 ทั้งหมดจะเห็นราคาปรับตัวดีขึ้น5เดือนหลังจากนี้นะฮะ
อืม
จะมีผู้ได้ประโยชน์นะครับจากโครงการนี้กว่า1ล้านรายประกอบกับเกษตรกร 400,000 รายและสมาชิกสหกรณ์การเกษตรอีก 600,000 ราย
นี่ไข่กำลังดูการทำงานของเจ้าหน้าที่ธนาคารธกส
ค่ะ
นี่ต้องไปถึงยุ้งข้าวกันเลยว่า
อืม
แต่พี่แขกรู้สึกประทับใจการทำงานของธกสนะอย่างเรื่องหนี้นอกระบบอ่ะเขาก็ออกโครงการมาเลยมีหนี้นอกบอกธกสมันก็
ค่ะ
ฮะ
work ดีพอเราเจอศพแคมเปญอย่างเงี้ยถ้าเรามีหนี้นอกระบบเราจะรู้สึกสบายใจที่จะไปหาธกสแล้วก็ยื่นเนาะลงทะเบียนว่าเรามีหนี้นอกระบบนี้
ต้องมีหลักทรัพย์เป็นลูกค้าที่มีหลักทรัพย์
ต้องมีหลักทรัพย์ใช่ไหม
แต่มันก็มีเงื่อนไขอยู่
แต่มัน
ค่ะ
ก็ดีตรงที่ว่า คุณสามารถเข้าไปได้อะหัวละ
ใช่
200,000 อะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่
ค่ะ
ก็อาจจะปกติก็มีหลักทรัพย์แล้วก็เป็นหนี้ในระบบเราก็เป็นหนี้นอกระบบแล้วอาจจะต้องมาขอเหมือนเคลียร์อะไรบางอย่างอะไรเงี้ย
ใช่ฮะ และดอกเบี้ยธกส.ตอนนี้แข่งขันดีมากพี่แขกดอกเบี้ยดีมาก
แล้วไอ้เรื่อง
เมื่อวันอาทิตย์มั้งเราได้มีโอกาสพูดคุยกับผู้ช่วยผู้จัดการ
ค่ะ
อืม
แกก็อธิบายดอกเบี้ยโครงการอะไรต่างๆให้ฟังแล้วผมแบบโอ้ถูกดีอันเนี้ยเกษตรกรได้ประโยชน์จริง
ค่ะ แล้วไอ้ชะลอไอ้สินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนี่ดี
การขาย
อ๋อค่ะ
มากนะเพราะว่าปัญหาก็คือพอชาวนาหมุนเงินไม่ทันนะก็จะรีบขายข้าวพอรีบขายข้าวก็จะโดนกดราคาใช่ไหมแต่
ใช่ ใช่ฮะ ตอนนี้หรือทุกวันนี้ราคาข้าวในตลาดโลกขึ้นแต่ข้าวไปขายหมดแล้ว
ใช่
ค่ะ
ไม่มีข้าวจะขายอ่ะ
ใช่ ใช่ไอ้
ทั้งที่ราคามันปรับขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นใครที่ดึงไปได้อ่ะเพื่อรอจังหวะการขายเนี่ยตรงนี้ก็จะทำให้ได้ราคาดีขึ้น
ซึ่งถ้ามันมีสินเชื่อตรงนี้มารองรับมันทำให้ชาวนาเก็บข้าวไว้กับตัวเองแล้วก็รอขายในเวลาที่ราคามันสูงขึ้นก็ถือว่ามาช่วยชดเชยเรื่องจำนำข้าวได้ประมาณ
ถือไว้ก่อนได้
ค่ะ
หนึ่ง
แต่พูดถึงข้าวในการประกวดข้าวที่ดีที่สุดในโลก The World's Best Rice 2023 ในการประชุมข้าวโลกที่ฟิลิปปินส์ที่ข้าวไทยเนี่ยไม่ได้ติดอันดับดีที่สุดแต่ว่าเป็นเสียไม่ใช่เสียแชมป์โดยพลาดแชมป์ให้ข้าวสายพันธุ์ ST25 ของเวียดนามคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันโอ้โหไทยไม่ติดอันดับเสียแชมป์นั่นนู่นนี่นะคะ ทางสมาคมผู้ค้าข้าวไทยชี้แจงว่าในการประกวดครั้งนี้มีข้าวเพียง 3,000 เท่านั้นที่สามารถผ่านเข้ารอบ 3 อันดับแรกก็คือพันธุ์ข้าวพื้นเมืองจากกัมพูชาพันธุ์ข้าวพื้นเมืองจากอินเดียพันธุ์ข้าว ST25 จากเวียดนามที่ได้แชมป์ไป พันธุ์ข้าวของเวียดนาม ST25 นี้เนี่ยพัฒนาโดยวิสาหกิจเอกชนของเวียดนามได้รับเสียงเป็นเอกฉันท์จากเชฟทุกคนซึ่งถือเป็นครั้งที่ 2 แล้วที่เวียดนามได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขันเวทีนี้นะคะสมาคมผู้ส่งออกข้าวไทยค่ะนายชูเกียรติโอภาสวงศ์นายกกิติมศักดิ์ออกมาชี้แจงว่าสาเหตุที่ข้าวไทยไม่ติดอันดับ1ใน3เป็นเพราะว่าปีนี้ไทยไม่ได้ส่งข้าวร่วมประกวดเนื่องจากปีก่อนหน้านี้ฝ่ายไทยมองเห็นถึงความไม่โปร่งใสบางประการที่ไม่เป็นกลางดังนั้นในเมื่อไทยไม่ส่งข้าวร่วมประกวดก็เป็นเรื่องธรรมดาที่ข้าวไทยจะไม่ได้รับรางวัลนะคะ ทั้งนี้ย้อนไปช่วงปี 63 ถึง 64 ข้าวหอมมะลิ 105 จากไทยได้รับรางวัลข้าวที่ดีที่สุดในโลก 2 ปีซ้อน แต่ในปี 65 ข้าวหอมมะลิพกาลำดวนของกัมพูชาสามารถเอาชนะข้าวหอมมะลิจากไทยและคว้าแชมป์ประกวดข้าวโลกประจำปี
นะ
65 ไปได้
มีบางคนเขาวิจารณ์
ค่ะ
คือเขาบอกว่าอันเนี้ยมันเป็น obsession ของพวกเอเชียอาคเนย์
อืม
ที่แบบต้องประกวดต้องอะไรเขาบอกข้าวที่ดีที่สุดมันมีอีกมันมีข้าวญี่ปุ่นมันมีข้าวอินเดียข้าวเขาไม่ส่งประกวดนะครับอีรายการนี้เขาไม่ส่ง
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนแบบ obsession แบบบางอย่างใช่ไหมแต่เขาก็ฉุกกระตุกกระตุกให้เราคิดว่า
อืม
เฮ้ยนอกเหนือจากไอ้ความเป็นแชมป์ในการส่งออกความเป็นข้าวที่ต้องได้รางวัลแต่ รายได้ของเกษตรกรเนี่ยและปัญหาของเขาเนี่ยได้รับการแก้ไขหรือไม่
ใช่ ใช่
อืม
แม้คุณจะได้อันดับหนึ่งมาไม่รู้กี่ปีซ้อนเนี่ยถามว่าปัญหาของเกษตรกรในบ้านเรามันไม่เคยได้รับการแก้ไขเลย
อืม ข้าวหอมมะลิจะได้แชมป์10 ปีติดต่อกันแต่ถ้าชาวนายังยากจนไม่มีประโยชน์อืม
ไม่มีประโยชน์มันไม่มีประโยชน์นะฮะแต่มันก็น่าสนใจในแง่ที่ว่า
ใช่ อืม
เมื่อ3ปีที่แล้วผมกับอาจารย์พิษกับพี่ชูเราทำมองโลกมองไทยพี่แขกแล้วเราก็ไปเจองานเอกสารชิ้นหนึ่งของเวียดนามว่าเดิมเวียดนามแข่งกับไทยด้วยการแข่งข้าวที่คุณภาพต่ำกว่าในราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ
เขาก็ขายเน้นขายปริมาณใช่ไหมและตอนหลังเนี่ยณ3ปีนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเปลี่ยนนโยบายให้ปลูกน้อยลง
อืม อืม
แล้วก็จะไปเพิ่มคุณภาพของพันธุ์ข้าวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วปีนี้เขาก็ทำสำเร็จ
เน้นคุณภาพ
อืม
แปลว่าถ้าคุณเริ่มทำอ่ะมันทำได้
ค่ะ
อย่าไปคิดว่าอะไรมัน impossible ไปซะหมดอะไรอย่างเงี้ย
แต่เราไปเสียเวลากับประยุทธ์มา10ปีอะค่ะคุณผู้ชมจะด่าอะไรก็ช่วยย้อนกลับไปคิดหน่อยว่า
ใช่ไง อืม
ด่าระบบการศึกษาด่าเรื่องการตกต่ำของพันธุ์ข้าวหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย นึกไปเดินไปส่องกระจกอะแล้วถามตัวเองว่าฉันเคยไปร่วมกับปปสป่ะ ฉันเคยไปร่วมพันธมิตรกับสนธิป่ะ ฉันเคยไปร่วมอวยพรลุงตู่เชียร์ลุงตู่ใน
อืม
2-3 ปีแรกของลุงตู่และฉันเพิ่งมาเกลียดลุงตู่เมื่อ
อืม
ปีที่7ปีที่8ของลุงตู่และย้อมตัวเองกลายเป็นพวกประชาธิปไตยแล้ววันนี้ก็ดิ้นทุรนทุราย
อืม อืม
ดิ้นทุรนทุรายด่าทุกอย่างที่รัฐบาลซึ่งเพิ่งเข้าทำงาน90วัน
อืม
อืม
ส่องกระจกนะส่องกระจกว่า
นะ
เคยติดโบธงชาติกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
นะ
ค่ะ
นั่นแหละแล้วอยู่ภายใต้ระบอบนั้นมาเป็น10 ปีนะ
แล้วมันเป็น10 ปีที่สูญหายอ่ะ
แต่ 2-3 เดือนพี่ แล้วนี่ก็3 เดือนแม่งฉลาดขึ้นมาซะงั้นนะผมเลยบอกในยุคนี้มันก็ดีเหมือนกันพอมีประชาธิปไตยแล้วจากซอมบี้มันจะกลายเป็นคนมันจะมีสมองขึ้นมานิดนึง
แล้ว เราไม่ได้ว่าเอะอะเราโทษรัฐบาลที่แล้วนะคะแต่กำลังจะบอกว่าทุกอย่างอ่ะมันจะดีขึ้นทันตาเห็นภายใน3 เดือนเลยเหรอกับปัญหาที่มันหมักหมมมาเป็น10 ปีอะ
นะ
ค่ะ
มันค่อนข้างใช้เวลาแต่ ชี้ให้เห็นปัญหา เห็นให้เห็นว่าปัญหานั้นมีอยู่จริงนะเราไม่ได้บอกว่าไม่ใช่ว่าปัญหาไม่มีเรื่องการศึกษาเละเทะขนาดนี้อะไรเงี้ยเราต้องชี้ให้เห็นปัญหาแต่ช่วยกันชี้ทางออกอะ
ใช่
ค่ะ
ด่าไปก็เท่านั้น
ถ้าจำอะไรไม่ได้ขอนิดนึงขอให้ไปบูชาโดราเอมอนหน่อย <laughs> คน
อ๋อ
ขอ
นี้
พระโด
ใช่บอกว่าเป็นตุ๊กตาโดราเอมอนที่โรงแรมมนเทียนห้องอาหารเรือนต้น คนไทยเนี่ยนำมาถวายเพื่อแก้บนคือสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยบอกว่าเนี่ย softpower ของญี่ปุ่น
เดี๋ยวนะ ท่านเพิ่งเห็นเหรอฮะอาจารย์พิษนี่ห้อยพระโดเรมอนมานานมากแล้วนะ
สถานทูตไม่เคยทราบมาก่อนเลยว่าคนไทยที่เป็นผู้ใหญ่จำนวนมากก็ได้ยึดถือโดราเอมอนเป็นที่พึ่งทางใจ
เลย โทษนะ
รวมถึงมีการขอพรขอโชคลาภขอให้โดราเอมอนแก้ปัญหาชีวิตด้วย
แต่ผมจะบอกเลยนะว่าท่านเนี่ย ถ้าท่านไม่รู้เนี่ยแปลว่าท่านพลาดมากเลยนะและนั่นอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้softpower ของญี่ปุ่นในระยะทศวรรษหลังเนี่ยเริ่มที่จะแบบถดถอยลงนิดนึง
แต่ว่ามี
โดเรมอนที่เราโตมากับโดเรมอนเลยนะ
ใช่ นี่อยู่กับเทพอินเดียด้วยนะคุยกันรู้เรื่องเปล่านะ
ใช่ไหม ได้หมด ได้หมด
มีแมวด้วย
เขาเป็นคนดึงของวิเศษให้ไง
โอ
ใช่ป่ะเจ๋งยิ่งกว่า
อ๋อ้ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่ออกมาจากกระเป๋า
พระอินเดียอีก
แถมย้อนเวลา
เดี๋ยวโดราเอมอนก็พูดกับเทพอินเดียคาเลไลสึคาเล
แค่
แปล
ไลสึ
อะไรซื้อ
ว่าอะไรอ่ะ
ขอข้าวแกงกะหรี่ขอข้าวแกงกะหรี่
นะ แล้วโดเรมอนชอบกินอะไรนะไอ้ไส้ถั่วแดง
แป้งขนมแป้งทอด
เอาแป้ง
ใช่ไหม
เออ ใคร
โดรายากิ
โดรายากิ
อยากหาที่พึ่งทางใจไปกันได้นะคะ
เอาแต่อยู่กับ ไม่อยู่เทพอินเดียก็บอกว่าไม่มีแป้งทอดโดรายากิไม่มีมีแต่คาเลไลสึคาเลไลสึ
แค่อะไรซื้อ
เอาละเราไร้สาระกันตอนจบเนี่ยนะ
ไปได้ที่โรงแรมมนเทียนนะคะ หมดเวลาของ Talking Thailand วันนี้แล้วค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ